ที่นอนขนาดเท่าไหร่เอ่ย 3.5
สวัสดีครับพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างศิษฐ์ ลำเพลิน Official นะครับอันนี้
ที่นอนขนาด 3.5
สอยดาวของเรานะครับ ทางวัดนี่ฉลากหมดแล้วครับแต่ของรางวัลยังเหลือครับ
เริ่มต้นที่
ทางวัดไม่ได้เก็บไว้นะครับประมูลครับ
100บาท เริ่มต้นที่ 100นะครับ
ประมูลนะครับ ประมูลออกหมดทุกชิ้นเลยนะครับพี่น้อง
เริ่มต้นที่ 100 มีใครให้มากกว่า100ไหมครับ
นี่ครับ ตอนนี้ประมูลออกหมดเลยนะครับ
ที่นอนนะครับที่นอนครั้งที่หนึ่งนะครับมีใครไหมครับ100นะครับที่นอน100มีใครไหม
ที่นอน 100 บาทนะครับ
มีใครไหม110 110นะครับ110 110 แล้ว110
อันนี้คือ
บาทแล้ว ฮะ110 ครั้งที่หนึ่ง
สาธุชนคนใจบุญครับมารอประมูลครับพี่น้อง
110 ครั้งที่สอง
มารอประมูลของนะครับ
120นะคุณโยมแม่มาแล้วนะครับคุณโยมแม่ คุณโยมมา120ครั้งที่หนึ่ง120ครั้งที่สอง120ปิดการประมูลครับที่นอนนะครับปัจจุปัจจัยสมทบศาลาการประเรียนนะครับคุณโยมนะ อนุโมทนาสาธุญาติโยมมาถึงก็มาร่วมทำบุญเอาพระปัจจัยมาใส่ตู้นะครับนะ
ฮะ
ชิ้นต่อไปชิ้นต่อไป
อยากได้ยังได้ยัง
ชิ้นต่อไป
ฮะอยากได้อันไหน ตู้เย็นตู้เย็น
ตู้เย็นเคลื่อนที่นะตู้เย็นเคลื่อนที่นะครับเย็นทุกเมื่อซื้อน้ำแข็งใส่นะครับนะ ตู้เย็นเคลื่อนที่
นี่ครับ120 บาทนะครับ
เริ่มที่ มี อ๋อเสือมีไหมเสือ
ของทางวัดเราจะไม่เก็บไว้นะครับประมูลออกให้หมดนะครับ
ชู พรีเซนเตอร์ ลูกโชว์ ชูหน่อยลูก กระติกนะกระติกน้ำนะกระติกน้ำใบสีแดงนะครับขนาดประมาณกี่ลิตรใบใหญ่อยู่นะครับเริ่มต้นที่20
นี่เป็นบรรยากาศนะครับบรรยากาศภายในงาน
บาทนะครับ20 บาท
ประมูลประมูลประมูล
นะกระติกน้ำนะครับเริ่มต้นที่20 บาท
ฮะ
มีใครรับกระติกน้ำไหมครับ50
ประมูลประมูล
50ครั้งที่หนึ่ง50ครั้งที่สอง
ครับพี่น้อง
60ครั้งที่หนึ่ง70ครั้งที่หนึ่ง70ครั้งที่สอง100 100ครั้งที่หนึ่ง100ครั้งที่สองและ100ครั้งที่สามอนุโมทนาสาธุโยมแม่นะโอ้ยขอบคุณมาก
ติดใบละ100นะครับ
สาธุสาธุนะครับกระติกน้ำเอาปัจจัยหยอดใส่ตู้นะครับนะสมทบจุปัจจัยนะครับ
ถือว่าของรางวัลเราเหลืออีกมากมายนะครับพี่น้องนี้ครับ
ราง
ออกหมดทุกชิ้นนะครับออกหมดทุกชิ้น
นะครับมีทรัพย์ปัจจัยก็ขออนุโมทนา
นะ เพราะว่าฉลากหมดแล้วมาประมูลเอานะครับ ถือว่าทำบุญช่วยทางวัดนะครับพี่น้อง หวดพร้อมมาหนึ่งนะครับ
ชุดนี้ เริ่มต้นที่9 บาท โอ้ยเอามีกระติบข้าวเหนียวด้วยนะครับ เริ่มต้นที่ 99 บาท
นี่ครับพี่น้อง มีหวดหม้อหนึ่ง
3ชิ้นนะครับหม้อหวด
นะครับกระติบข้าวนะครับครบชุดเลยนะครับ
แล้วก็กระติบนะครับ99 บาทมีใครให้มากกว่านี้ไหมครับ 99 บาทมีใครให้มากกว่านี้ครับ100
<laughs>
บาทแล้ว100 บาทครั้งที่หนึ่ง120ครั้งที่หนึ่งโยม120ครั้งที่หนึ่ง นี่สามชิ้นนี่130ครั้งที่หนึ่ง
อ่ะ
140ครั้งที่หนึ่ง
ครับบรรยากาศการประมูลนะครับพี่น้อง
140ครั้งที่ 142 150 มาแล้วนะครับ 150 มาแล้ว
สาธุชนคนใจบุญเรามารอประมูลนะครับ เรามาประมูลรอทำบุญน้ำกันครับพี่น้อง
150ครั้งที่หนึ่ง 150ครั้งที่สอง
ร่วมทำบุญด้วยกันนะครับ
150ครั้งที่สามปิดการประมูลครับปิดการประมูลนะโยมนะอนุสาธุ
เงินทุกบาททุกสตางค์ไม่ได้ไปไหนนะครับ
อะไรต่อไปดี
ออกทำบุญช่วยกันนะครับพี่น้อง
เอา
ช่วยกันทำบุญนะครับ
ฮะ เอาเสื้อ หมอน ชุดของใครนะครับอันนี้นะครับของคุณโยมนะครับอนุโมทนาสาธุ
นี่ครับบรรยากาศครับ
ที่นอนหมอนนะครับชุดนี้นะครับที่นอน ฮะ150 150ชุดนี้นะครับหมอนสองใบกับที่นอนหนึ่งอันนะครับ หมอนสองใบนะครับกับพร้อมที่นอนนะครับ ชุดนี้นะครับ
ต้นที่ 100 บาท
เอาเท่าไหร่ดีเอ่ย ชุดนี้เริ่มต้นที่ 139 139ครับครั้งที่หนึ่งมีใครไหมครับ150ครั้งที่หนึ่ง ได้หมอนได้ที่นอนนะครับ150ครั้งที่หนึ่ง
พี่น้องวันนี้ครับบรรยากาศครับบรรยากาศแบบ
150 ครั้งที่สอง
ใครจะได้ไปนะครับ
มีใครให้มากกว่า150ไหมครับ150ครั้งที่สามปิดการประมูลไปเลยนะครับนะอนุโมทนาสาธุนะครับ ที่นอนนะครับ
เรียบร้อยแล้วพี่น้อง <laughs> 150 บาท
สีน้ำเงิน เอาที่นอนมาลูกศิษย์เอาที่นอนมาที่นอนด้วยหมอนคู่หนึ่งที่นอนด้วยหมอนคู่หนึ่ง
เอาหมอนมีปลอกได้ไหมครับพระอาจารย์
เอาหมอนมีปอกเอาหมอนมีปอก ถือพรีเซนเตอร์ present หน่อย นะครับ เดี๋ยวจัดให้เดี๋ยวจัดให้
นี่นะครับใครจะได้หมอนกับที่นอนไปนะครับพี่น้อง
ชุดนี้ครับเริ่มต้นที่139เหมือนกันครับ139ที่นอน หมอนสองใบนะครับ ที่นอนหนึ่งอันหมอนสองใบ150มีใครให้มากกว่านี้ไหมครับ
151 บาทครับ
เพิ่มทีละ10 ลงท้ายด้วยศูนย์
160
ลงท้ายด้วยศูนย์ลงท้ายด้วยศูนย์
160
160ครั้งที่หนึ่ง
160ประมูลครับ
200ครั้งที่หนึ่ง
โอ้200 200ไม่เอาเอาขึ้นออกไป
200 ครั้งที่สอง และ200ครั้งที่สามปิดการประมูลครับอนุโมทนาสาธุนะครับ
200 บาทนะครับ
นะ อนุโมทนาสาธุนะครับขอบพระคุณญาติโยม
จบที่ 200 บาทนะครับจบที่ 200 บาท
นี่เหรอ อันนี้ใช่ไหม
เนี่ยพี่น้องบรรยากาศในงานประมูลนะครับ
อันนี้ ตัวใหญ่นะครับนะ อันนี้ของแท้นะครับรุ่นแท้นะครับไปซื้อหลายร้อยบาทเลย ราคาหลายร้อยบาทนะครับเอาหมอนด้วยเอาหมอนด้วย2ใบนะครับหมอนด้วย2ใบ หมอนด้วยนะครับ เริ่มประมูลที่
นี่ อันนี้แข็งเนี่ยอันนี้แข็ง
<laughs> เริ่มประมูลที่99 บาทครับ
120
ฮะ150นะมาแล้ว150นะครับมีใครให้มากกว่า 150ไหมครับ
มันมาเอาหมดแล้วมั้งเนี่ย ฮะ
106นะครับ 160แล้วลูก160แล้ว170ครั้งที่1
เออ อ่า
170ครั้ง180ครั้งที่ 1 200ครั้งที่ 1 220ครั้งที่1
อ่า อ่า เออ
220ครั้งที่ และ220ครั้งที่3ปิดประมูลครับโออนุโมทนาสาธุนะครับอนุโมทนาสาธุ
<laughs> เอาละครับสองกุ้งได้ไปนะครับ
สาก
ตอนนี้
เอาสากมาเนี่ย
นะครับพี่น้อง
สากหมดแล้วนะครับ
เป็นงานประมูลนะครับ
สากกระทบสากกระทบชุดต่อไป
เอา ขอบคุณครับพี่น้องขอบคุณทุกกำลังใจ
แตกนะแตกแล้วไม่เอานะแตกไม่เล่นแตกไม่เอาแตกแล้วทิ้งเลยนะครับ
ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชมชมแล้วกดไลค์กดแชร์นะครับ
ของอะไรไม่ดีอย่าเอามาให้เลย
ตอนนี้ได้เวลาทำงานแล้วครับเสื้อสายก็เต็มหมดแล้วครับพี่น้องเริ่มมาปูเสื้อปูสาแล้วครับเอา
อยากได้ครบไปอีก
นี่ครับ
กระมังเอ้ยเครื่องเคลื่อนที่นะครับเครื่องซักผ้าเคลื่อนที่ ออโต้มือนะครับนะซักเองนะครับทำความสะอาดขาวนะครับ ออโต้มือนะครับเครื่องซักผ้าสีแดงนะครับกระมังนะครับ
ปูเสื้อปูสาเต็มหมดแล้วครับพี่น้อง
ได้ ลูก ได้
ขอบคุณครับขอบคุณ
ได้นะครับนะอนุโม